สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง MT Family ค่ะ วันนี้นะคะบ้านเรานะคะมาเที่ยวที่พัทยากันนะคะแล้วก็มาพักที่นี่เลยนะคะที่ Somerset Pattaya ค่ะ นี่นะทุกคนทริปนี้นะคะเรามาพักกันที่นี่นะคะที่ Somerset Pattaya เนาะเดี๋ยวแต้มนะคะจะพาทุกคนนะไปชมบรรยากาศห้องของเราในทริปนี้นะคะ วันนี้เนี่ยทริปนี้เนาะเราก็จะอยู่พักกันที่นี่นะคะถึง 3 วัน 2 คืนด้วยกันเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปพาชมห้องกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวแต้มเข้ามาดูนะคะที่ห้องนอนก็คือแบบสวยมากนะทุกคนเขาเป็นห้องนอนแบบว่าเห็นวิวด้านนอกคือ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวแต้มให้ดูนะ จะเป็นแบบวิวแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะแต้มบอกเลยว่าโรงแรม Somerset อ่ะเขาอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพัทยาจ้า นี่เลยนะ ก็กะว่าเดี๋ยวมื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็จะเดินเนี่ยข้ามถนนนี้นะคะ ไปกินที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยากันค่ะ แล้วนอกจากนั้นทุกคนที่แต้มชอบมากๆนะ นี่เขาก็จะมีแบบเป็นกระจกให้เราแบบว่าส่องด้วยนะ แล้วก็ห้องน้ำของเขาคือสวยมากทุกคน ห้องน้ำคือดีมากเลยนะ แล้วก็นี่ที่แต้มชอบมากๆค่ะ เขามีอ่างน้ำให้นะ แล้วก็เป็นแบบ กระจกใสคือแบบมองเห็นผ่านตรงที่นอนของเราเลยทุกคนนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะเขาแยกเป็นแบบ ที่อาบน้ำเนาะ แล้วก็ตัวนะคะ โถสุขภัณฑ์ก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็เปิดประตูออกไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีแบบเตารีดเนาะอะไรให้แบบว่าครบมากๆนะคะ นี่ออกมาก็จะเป็นที่นอนเนาะ ห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นห้องรับแขกก็คือจะแยกกันแบบนี้เลยทุกคน นี่ตอบโจทย์มาก นี่นะคะภายในห้องนะนอกจากที่เขาแบบมีแบบกระโจมน่ารักน่ารักให้นะทุกคนเขาก็มีแบบว่าเป็นโต๊ะของเด็กนะคะนี่เลย เป็นโต๊ะเด็กแบบนี้นะแล้วก็มีแบบเป็นเซตระบายสีแบบน่ารักน่ารักมาให้ด้วย คือแบบต้อนรับเด็กๆดีมากๆเลยค่ะ น้องมาแต่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
นี่เลยนะคะ ก็สนุกมากเลยเนาะก่อนที่เราจะลงไปเล่น Kids Club กันนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปในนี้ในห้องให้เรียบร้อยก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Kids Club นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ชั้น 23 นะคะ เป็นชั้นแบบว่าโซนสระว่ายน้ำผู้ใหญ่นะ แล้วก็เขามีบาร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็มีเครื่องดื่มนะสำหรับผู้ใหญ่นะคะสำหรับเด็กๆก็มีเลย นะคะ แล้วก็ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ คือบรรยากาศดีมากนะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ ฟ้าก็ยังดูแบบครึ้มๆอยู่เนาะแต่บรรยากาศดีมากนะคะ นี่เลย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราไปสระว่ายน้ำบนดาดฟ้ามาแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต้มก็กำลังจะไปหาอะไรกินกันนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยเนาะที่โรงแรม Somerset Pattaya เนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาเป็นเซ็นทรัลพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่เซ็นทรัลกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะพรุ่งนี้เนี่ยตอนเช้าเรากินข้าวเสร็จเราก็จะให้น้องมาแต่ไปเล่นสระว่ายน้ำเด็กที่เป็นแบบว่าเรือโจรสลัดเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน
วันนี้เดี๋ยวขอไปลาก่อนนะคะพรุ่งนี้ไปเล่นน้ำกันใหม่นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะ วันนี้นะคะเราตื่นมาก็คือตั้งใจว่าจะมาเล่นน้ำแหละนะคะ แต่ดูสภาพอากาศก็คือ นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลย เดี๋ยวจะดูว่าวันที่2ของเราเนี่ยเราจะได้เล่นน้ำไหมนะคะ เดี๋ยวรีบกินข้าวก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายนะคะสวนน้ำบนดาดฟ้าที่เป็นแบบเรือโจรสลัดให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวน้องกินข้าวเสร็จแล้วไปเล่นน้ำกันนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ ฮัลโหลค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านะคะ ที่ไปกินข้าวมาแล้วสรุปคือฝนตกเนาะ ก็ไม่ได้เล่นน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เลยให้ป๊าป๊าเนี่ยพาน้องมาแต่นะคะไปเล่นที่คิดขับนะคะ แต้มก็เลยมาอาบน้ำแต่งตัวเนาะ แล้วก็นี่เลยนะคะ วันนี้นะคะ ทางโรงแรมก็คือบริการดีมากเนาะ เนื่องจากทริปนี้เนี่ยเป็นทริปวันเกิดน้องมาแต่นะคะ ทางโรงแรมก็บริการจัดให้แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นป้ายห้อยเนาะ แล้วก็นี่เลยทุกคนนะคะ เป็นแบบผ้าที่เป็นเค้กนะคะ มีหมวกเนาะ แล้วก็มีป้ายนะ น่ารักมากนะคะ มีป้าย Happy Birthday น้องมาแต่ด้วยนะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นพัดนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ที่เป็น แบบของ Somerset Pattaya เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเราเตรียมมาเองนะที่เป็น ตัวเลขนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูว่าน้องมาแต่นะคะ เข้ามาเห็นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะให้น้องมาแต่นะคะ เป่าเค้กแบบเป็นพิธีพิธีสำหรับวันเกิดน้องเนาะนะคะยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, happy
Happy birthday Happy birthday
birthday, happy birthday
Happy birthday
Day to you อธิษฐานก่อนที่
to you.
เย้ตบมือด้วยค่ะ
กี่ขวบแล้วครับบอกกล้องสิ
กี่ขวบแล้วคะ
สี่ขวบค่ะ
<laughs> ชอบไหมคะ happy ไหม happy ไหมคะ
ดีดี happy every day.
บายบายกล้องเลย
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เป่าเค้กในห้องเสร็จเนาะเราก็ นะคะน้องมาแต่อยากเล่น Kids Club มากๆนะก็เลยพาน้องมาเล่น Kids Club นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยที่ Kids Club นะคะ ช่วงประมาณบ่าย 1ถึงบ่าย 3นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ เป็นแบบ body paint แบบนี้เลยนะคะ น้องมาแต่ก็กำลังทำอยู่เลย เดี๋ยวไปถามน้องมาแต่ว่า เลือกตัวอะไร น้องเลือกตัวอะไรคะ
ดีฮอต
อะไรนะ
ซีฮอต
พูดดังๆสิ
ซีฮอต
เหรอคะ สีอะไรคะ
นมพูกับเขา
พูดกับเขา นี่เลย เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไหนเสร็จแล้วเหรอคะ ไหนขอดูหน่อย อุ้ยน่ารักอ่ะไหนไปไหนอ่ะ มาได้มามีขอดูซีฮอตใกล้ๆหน่อยค่ะ อยู่เฉยๆนะขอดูหน่อย เอามือวางดีๆสิ โอ้ยชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ขอบคุณค่ะพี่หรือยัง
เอาไปค่ะ
<laughs> อ่ะไปเล่นได้เลยไปเล่นได้เลย นี่ค่ะก็เดี๋ยวให้เล่น Kids Club ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะต่อด้วยเล่นน้ำต่อค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับเช้าวันที่ 3 ของเรานะคะ เมื่อเช้าเนี่ยแต้มได้ให้น้องมาแตนเนาะไปเล่นแบบสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเมื่อเช้าเนี่ยแดดค่อนข้างที่จะเป็นใจอากาศเป็นใจมากเนาะ ก็เลยให้น้องมาแตนไปเล่นก่อนนะคะ ก็คือชอบสนุกของเขาแหละเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก่อนกลับที่จะเช็คเอาท์นะคะ ก็เลยขอแต้มเนี่ยมาเล่น Kids Club ก่อนกลับนะคะ เราก็เลยให้มาเล่นก่อนนะคะ ซึ่งน้องมาแตชอบ Kids Club ที่นี่มากนะ แต่ว่า Kids Club ที่เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็มีของเล่นที่แบบว่าครบถ้วนมากๆนะคะค่ะอุ้ยนี่ไง น้องมาแตทำอะไรคะ
ซีฮาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเล่นสไลเดอร์ก่อนนะคะ
เหรอคะเนาะอันนี้พี่เขาทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเสร็จเลยค่ะ
สวยมากเลย เนี่ยแหละค่ะก็คือเขาชอบมากๆเพราะว่า Kids Club ที่เนี่ยก็คือมีทั้งแบบว่าบริการนะคะมีกิจกรรม paint หน้า paint ตัว paint มือให้เด็กๆนะคะแล้วก็มีบ้านบอลเยอะแยะมากมายเลยนะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะเป็นโรงแรมที่แต้มว่าตอบโจทย์สำหรับทุกคนในครอบครัวเลยนะคะแล้วก็บนดาดฟ้าแต้มชอบมากไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำบาร์หรืออื่นๆของเขานะคะแล้วก็การบริการที่นี่คือดีมากๆเนาะค่ะก็สำหรับบ้านไหนนะคะที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยอยากจะไปแบบโรงแรมพักที่พัทยาที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะแต้มก็แนะนำนะคะให้โรงแรม Somerset Pattaya เนาะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของการตัดสินใจนะคะบอกเลยว่าจะต้องมาพักผ่อนสักครั้งหนึ่งค่ะแล้วจะกลับไปประทับใจแบบแต้มแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแต้มก็ขอจบคลิปไปก่อนนะเดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยจะลงไปให้น้องมาแตนะคะให้อาหารปลาก่อนกลับสักรอบนึงนะคะแล้วก็ยังไงแต้มฝากกดติดตามนะคะช่องทางของเราไว้ทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแต้มขอจบคลิปไปก่อนนะคะ